สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สพฐ.จัดการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนกพด.ประจำปี 2566 รอบระดับประเทศค่ะ ดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในการประกวดแข่งขันผลงานทักษะวิชาการนักเรียน ประจำปี 2566 ในการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 รอบระดับประเทศ จัดขึ้นโดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีโรงเรียนที่อยู่ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ หรือกพด.จำนวน 195 โรงเรียน 35 ห้องเรียนสาขา โดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นไปตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ฉบับที่ 5 ภายใต้การดำเนินงานตามเป้าหมายหลัก 8 ประการ อีกทั้งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐานของการพัฒนาและเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน และเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหารครูและนักเรียน ได้พัฒนางานผ่านกระบวนการประกวดแข่งขัน ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภูมิภาคจำนวน 4 ภูมิภาค โดยความร่วมมือของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา และศูนย์บริหารการพัฒนาศักยภาพบุคคล เพื่อความเป็นเลิศ สำหรับการจัดงานครั้งนี้ จะมีการคัดเลือกนักเรียนผู้ชนะเลิศในแต่ละกิจกรรมระดับประเทศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นตัวแทนนักเรียนในการเข้าร่วมแข่งขันกับหน่วยงานอื่นๆทั้ง 6 หน่วยงาน ที่ร่วมสนองงานในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การประกวดแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็น 4 กิจกรรมในหัวข้อ เด็กดียุค 4.0 ประกอบด้วย กิจกรรมที่ 1 การวาดภาพประเภทเดี่ยว แข่งขันตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวม 13 ระดับ กิจกรรมที่ 2 การเขียนเรียงความภาษาไทยประเภทเดี่ยว แข่งขันตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวม 12 ระดับ กิจกรรมที่ 3 การเขียนเรียงความภาษาอังกฤษประเภทเดี่ยว แข่งขันตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รวม 2 ระดับ และกิจกรรมที่ 4 กิจกรรมโครงงานคุณธรรมประเภททีม ทีมละ 3 คน แข่งขันตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รวม 3 ระดับ